ครับกะเช้านี้ก็มาพ้อกันอยู่ทงอยู่ทาอีกเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเมื่อวานนี่เพิ่งกะฝนเพิ่งก็ได้ตกเมดมือพี่น้องเนาะครับผม ก็หนักแน่ เบ้าแน่เนาะครับผมพี่น้อง เช้านี้กะลุงทองกับพามาเยี่ยมชม ป่าข้าวอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ป่าข้าวอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เข้ามาในวันที่1ที่2ของเดือนกันยาแล้วนะครับผมพี่น้อง เดือนกันยายนแล้ว นะครับ พี่น้องก็ได้สังเกตบ่พี่น้องนะครับผมพอจะเข้าเฮาฮอดเดือนกันยายนนี้ เพิ่นได้รับน้ำฝนบ่อยเนาะพี่น้องเนาะฝนตกใส่ดู ข้าวเฮาก็สิเขียวพี่น้องเนาะครับผมเขียวแล้วก็ยืดต้นขึ้น เนาะครับสวยงามเลยก่อนเพิ่นสิตั้งท้องเนาะพี่น้อง ข้าวเพิ่นก็สิได้รับ ไนโตรเจนเนาะครับผมจาก ถึงอากาศของเฮาเนาะครับผมฝนเพิ่นได้ตกลงมาก็มีไนโตรเจน มาเพิ่มให้ข้าวเฮาเขียวขึ้นได้เนาะครับผมพี่น้อง เนาะครับผมยิ่งฝนลิ้นไปปล่อยด้นๆข้าวแห้งตะเขียวงามเนาะครับผมพี่น้องเพราะว่าเพิ่นสิสะสมอาหาร สร้างลำต้นเพื่อนให้ เพื่อนได้แข็งแรงเนาะครับผมเพื่อนก็สิได้ ตั้งท้องเนาะพี่น้องเนาะเริ่มต้นก้มเริ่มต้นม่านขึ้นเนาะครับผมนี่ ช่วงนี้ก็เขาก็ต้นเขาก็เริ่มก้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ เริ่มก้มแล้ว ดูก็สวยงามดีพี่น้องเบิ่ง ต้นก้มบักใหญ่เลย เนาะครับผมนี่ เขาเฮาก็ต้นก้มแล้วเนาะครับผมนี่ เขามะลิลอยหาพี่น้อง ต้นก้มหมดแล้วเนาะครับผมนี่ เข้ามาในเดือนกันยากะ เขาเฮาก็ เปลี่ยนแปลงไปเนาะพี่น้องเนาะใบเขาเฮาก็ ตั้งสั้นขึ้นดีเขียว ใบใหญ่สมบูรณ์เนาะครับผมพี่น้อง ท่านใดที่ต้องการ หว่านปุ๋ยเล็งห่วงเล็งม่านกะบานได้เลยเนาะครับผมพี่น้องช่วงนี้เนาะ ครับผม เบิ่งไอ้ น้ำหมอกตอนเช้าๆเพิ่นจับป้ายเขาเนาะครับผมสดชื่น เย็นสบายเลยพี่น้องท้องฟ้าก็มืดครึ้มคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ นี่เบิ่ง เมื่อวานตกอยู่มืดมือเลยพี่น้องทั้งบ้านลุงทองเนาะครับผม ถึงนักถึงคอยพี่น้อง ลุงทองก็ได้ปล่อยน้ำออกจากป่าเขา ไปเรื่อยๆเนาะครับผมช่วงนี้เพราะว่าฝนมีฝนตกมาตลอดอยู่พี่น้อง ลุงทองก็ปล่อยออกพ่ออึจือแจะนี่แหละครับผมนี่ พอมีน้ำขังในงานนาแค่นั้นเนาะครับผมบ่ได้ ท่วมเนาะครับผม แล้วก็บ่ได้แห้งพี่น้อง พอดีเลยจ้ำนี่ นี่ ปล่อยให้ข้าวน้ำอยู่ในสภาพแบบนี้นี่ ข้าวเฮาสิแข็งแรงพี่น้อง สิบ่ล้มเนาะครับผม สิบ่ล้ม เบิ่งข้าวลุงทองกัน หนาปื้อ หนา หนาขึ้นเนาะครับผม แล้วก็ใบก็เริ่มเขียวขึ้นแล้วเนาะครับผม พี่น้อง สวยงามอยู่ครับผมพี่น้อง ลุงทองก็จักสิได้มาหว่านปุ๋ยบ่นี่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ต้องหว่านเนาะครับผม เพิ่มอาหารให้เพิ่นแหน่ตอนเพิ่นตั้งท้องเนาะครับผม บ่หว่านน้อยก็หว่านหลาย บ่หว่านหลายก็หว่านน้อยเนาะครับผม ก็คงจะรออีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง ให้พายุเพิ่นซาซาไปก่อนเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังจะเร่งตกอยู่ ฝนเร่งตกมาแฮงเนาะครับผม ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมาอีกแล้วพี่น้อง ฝั่งทางตะวันตกเนาะ เพิ่นก็ว่าสิมีพายุเข้ามา ฝนตกหนัก ถึงหนักมากเลย เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะครับผมพี่น้องเฮา อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม เอาบรรยากาศตอนเช้าๆ มาฝากพี่ฝากน้องเฮา อากาศเย็นๆ นะครับผม ในท่งไฮ่ท่งนานะครับ มาสูดอากาศสบายสบายกันเนาะครับ นี่ ลุงทองก็ปล่อยให้ไหลไปจั่งซี้แหละพี่น้อง เทื่อละหน่อยสองหน่อยไปเนาะครับผม นี่เนาะครับผม ข้าวเฮาก็สิได้ต้นแข็งแรง ช่วงออกฮวงก็สิบ่ล้มก่อนเนาะครับผมพี่น้อง ก็แข็งแรง ต้นข้าวก็แข็งแรงดีเนาะครับผม น้ำก็ไหลไปแบบเอื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ขอสวัสดีแต่เพียงส่ำนี้แหละครับผม พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ